สวัสดีครับ วันนี้เรามาฟังคำตอบกันนะครับ กับสิ่งที่บอกว่ากินยาฆ่าพยาธิแล้วเนี่ยจะปลอดภัยไร้กังวลจริงหรือไม่นะครับ คราวนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเรากับพยาธิเนี่ยอยู่ด้วยกันได้นะครับ โอกาสที่เราจะเกิดโรคจากพยาธิเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ โดยทั่วไปการรักษาทางอายุรกรรมเนี่ยเราก็จะให้การรักษาก็ต่อเมื่อ พยาธิอันนั้นมันทำให้เกิดโรค หรือมีความเสี่ยงสูงในการเกิดโรค ปัจจุบันนั้นมีพยาธิเพียงไม่กี่ชนิดนะครับที่เป็นปัญหาทางสาธารณสุข เช่น พยาธิใบไม้ในตับที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งท่อน้ำดีนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของพยาธิปากขอ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็เจอน้อยมากแล้วนะครับ ที่ทำให้เกิดเรื่องของโลหิตจางจากการขาดธาตุเหล็ก ดังนั้นในสถานการณ์ปกตินั้นเราก็ไม่ได้ให้ยา ฆ่าพยาธิกินกับคนทุกคนนะครับ แต่ในกรณีที่บางคนอาจจะกังวลไปซื้อยาฆ่าพยาธิมากินนะครับ แบบชนิดแบบเม็ดเดียวครั้งเดียวหรือว่าเม็ดเดียวกินสองครั้งพวกนี้เนี่ย แล้วสบายใจได้ไหมว่าเราจะไม่มีพยาธิหรือว่าเราจะปลอดภัยจากพยาธิคำตอบคือไม่สามารถสบายใจได้นะครับ เพราะว่า พยาธินั้นมีมากมายหลายชนิด การที่ใช้เราใช้ยาฆ่าพยาธิเพียงหนึ่งชนิดเนี่ยเราก็ฆ่าพยาธิได้ชนิดเดียว ซึ่งส่วนมากเนี่ยยาที่เรามักจะกินกัน เช่นมีเบนดาโซลหรืออัลเบนดาโซลก็มักจะใช้สำหรับฆ่าพยาธิตัวกลมเป็นหลักนะครับ ประสิทธิภาพในการฆ่าพยาธิตัวแบนในการฆ่าพยาธิตัวตืดนะครับก็จะน้อยมาก ดังนั้นถามว่าเรากินยาหนึ่งชนิดเนี่ยเราสบายใจได้แค่ไหนคำตอบคือก็ไม่สามารถจะสบายใจได้นะครับ อย่างที่สองถึงแม้ว่าเราจะกินยาฆ่าพยาธิไปแล้วนะครับ เราสามารถถ่ายพยาธิตัวกลมได้ปริมาณหนึ่งซึ่งไม่ทั้งหมดนะครับ แต่ก็อย่าลืมความสำคัญที่สำคัญมากก็คือเราต้องไม่เอาพยาธิเข้าตัว หรือว่าลดโอกาสการเอาพยาธิเข้าตัว โดยทั่วไปเนี่ยพยาธิจะเข้าตัวได้ก็คือจากการกินเป็นหลักนะครับ ส่วนการจากไชเข้าตามผิวหนังนะครับ หรือว่าติดต่อในอวัยวะภายในอื่นๆเนี่ยเจอน้อยมากนะครับ ดังนั้นสุขอนามัยเรื่องของการล้างมือจึงเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ การขับถ่ายลง ส้วมที่สุขถูกสุขอนามัยนะครับ การล้างมือก่อนและหลังการใช้ห้องน้ำ การล้างมือก่อนและหลังการรับประทานอาหาร การเลือกกินอาหารที่สุกสะอาด จึงยังเป็นสิ่งที่สำคัญในการป้องกันพยาธิ และสำคัญมากกว่าการใช้ยาถ่ายพยาธิในคนสุขภาพดีด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วถ้าท่านกังวลว่าท่านอาจจะเป็นพยาธิอย่างอื่น เช่นพยาธิใบไม้ในปอด พยาธิใบไม้ในตับนั้น ก็อาจจะต้องเพิ่มความ การเฝ้าระมัดระวังการลดความเสี่ยง เช่นพยาธิใบไม้ในตับเนี่ยหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับว่าเราก็ต้องไม่กินปลาดิบนะครับ ไม่กินก้อยดิบนะครับ หรือพยาธิใบไม้ในปอดเนี่ยก็มักจะพบในปูเค็มปูน้ำจืดนะครับที่ไม่มี ที่ไม่ได้รับการปรุงให้สุกสะอาดอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นการรักษาสุขภาพอนามัย การรักษา อนามัยของอาหารการขับถ่ายและการล้างมือเนี่ยจึงยังเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอนะครับสำคัญมากกว่าการใช้ยาถ่ายพยาธิแล้วก็ในกรณีที่ท่านสงสัยมากๆว่าเออเราจะเป็นพยาธิอะไรแล้วเราต้องการจะกินยาอะไรเนี่ยผมแนะนำให้เข้ารับการปรึกษาให้รับการตรวจจากแพทย์นะครับซึ่งอาจจะต้องมีการซักประวัติการตรวจร่างกายและการตรวจอุจจาระเพื่อยืนยันว่าท่านเป็นพยาธิอะไรและเลือกใช้ยาถ่ายพยาธิเลือกใช้ยาฆ่าพยาธิให้ถูกชนิดให้ถูกขนาดให้ถูกระยะเวลาด้วยนะครับ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ